สำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ นี่เป็นพลังงานของคุณนี่คือดวงของคุณนะคะ ดูจนจบนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานนะคะ และใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้มาเปิดกันเลยค่ะ พี่หมอจะเปิดให้3ใบนะไพ่ใบแรกแทนแน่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 ว้าว The World ค่ะ วันนี้คุณมีข่าวดีเข้ามาแน่นอนเรื่องงานความรักค่ะ เดินทางนี่สำเร็จยื่นเรื่องธุรกรรมวีซ่าสำเร็จใครอยากเดินทางนะคะ การงานดีลงานได้งานก้อนใหญ่รอคอยงานได้งานและสำเร็จนะคะ ความรักก็มีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ มาดูใบที่2ว้าวนะคะ7ถ้วยการงานของคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ จะเป็นการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ มาดูใบสุดท้ายแต่แน่นๆๆๆว้าววันนี้ได้หยิบจับเงินเลยทีเดียวค่ะ เห็นเงินก้อนแล้วก็เงินก้อนใหญ่นะคะไพ่ใบนี้มีคนหยิบเงินใส่มือ วันนี้รอคอยเงินได้เงินและสำเร็จมีข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณนะคะค่ะ เป็นพลังงานที่ดีพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ ขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นจริงกับคุณนะคะ มีแต่ความโชคดีตลอดทั้งวันค่ะ วันนี้พี่หมอต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ